เอาตัวนี้ เอาหัวเป็ดเท่าใดก็สามพัน
เจ้าหานะ
อ่ะ เอา
เอาสองหัวห้าสิบ
เท่าไหร่
<laughs>
ฮะ
ไปฮอดกรุงเทพพวกเขาอะ
เท่าใดเฮ้ย
สิบพัน
ก้นได้กินฮะ
ตอนนี้ครับปิ้งตัวนี้ ปิ้งหัวปิ้งก้นขา อือหือน่าจะอร่อยเลย แซ่บๆเลย เทนเทนเทน
อ่าเป็นตาแซ่บ
น่าจะอร่อย สวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮ็ดคลิปอันน่ะเฮาสิมาเฮ็ดอันน่ะ เลือดแปงปิ้งเป็ดแล้วก็ต้มเป็ด ไว้กินแลงนี่แหละเนาะทุกคน บรรยากาศมันได้หั้นนะมื้อนี้ ก็คือฝน ฝนมันตกนี่แหละ เดี๋ยวอันน่ะเฮาสิลงตลาดกันเนาะไปซื้อ วัตถุดิบหลักก็คือเป็ดนั่นแหละซื้ออยู่ตลาดแลงเฮา อ่าเป็นจั่งใดก็
เอ้ย
ร้านเฮาก็
ฝนกระตก
ใกล้ๆกันเนาะกับตลาดแลง
บ่ไกลเนาะ
โอ้อากาศเย็นเว้ย
อืมฝนพลอย เฮ็ดวงเวียนนี่ก็ฮอดคือกัน เขาเฮ็ดหยังอันนี้
กันดี
เออเฮือนดี เด้ฮอดแล้วเด้ ตลาดแลงเซโน
รถหากะล่างวานนี้ เปิดแล้ว
เจ้าล่างอยู่ไส
ล่างอยู่ปตท
ตลาดแลง อืม คนเขาเมือหมดแล้วจ้ะ แถวนี้ก็ยังบ่มี ไปจอดรถไว้นี่
อืม
ไป ซื้อเป็ด ฝนก็ตกยากเลย
เอียนแอนตั้งแต่
เป็ด
เอียนแอนตั้งแต่ โนเด้อ มาสามพัน
โตเท่าไรเป็ด
นะกระดาษตัวใหญ่ให้แค่ไหน สาม เอียนแอน หนูตัวสามพันตั้งแต่
ไก่
ตั้งแต่
ตัวนั้นเป็ด
หนู เอาไม่ไปได้ไหม เอาบ่อะไรเขาเอียนกับแอนนะพ่อ หนูเออตัวสามไป บอกไปโบล่าง
ตัวนี้เลยค่ะ
เซนไปเลย
ตัวใดเฮ้ย
เอาต้นใหญ่นะ
ตัวใหญ่มันคืออยากจ่อยวะ
อ้าว
เออ
ตัว
มันระเบิดนี่
ตัวไหน
ตัวนี้มัน
เซนฮะ
ตัวนั้นเลย
ตัวนี้มันคืออยากซ้ำตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็แสนหนึ่ง
เซนเช้าเป็นเป็นเซนหนึ่ง
ตัวนี้เลย
เอาเซนหาไป
ไงก็จะ
ลดเท่าไรตัวนี้
นะไอ้นี่เลยบางอย่างเซนสี่ตัว
เขาจะต่อเนาะ
เอาตัวนี้
เอาตัวใด
เอาหัวเป็ดเท่าไรก็สามพัน
เจ้าหาไป
อ่ะ เอา
เอาช่องหัวห้าสิบอืม
สองหัวห้าสิบบาท
เออเอาหัว
โอเค เลือดแถมเด้อ
เอามาหัว
แถมแล้วว่ะลูก
เออแถมหาย
ซื้อไปใส่ต้มเป็ดบ่ให้ก่อนสิบพันเนาะ แล้ว
ไปต้มเป็ดบ่ะ
อืม ห้านแม่หยังนี่ชื่อเจ้ามาได้ก่อน
แม่นวล
ห้านแม่นวล
อ่านเมนูเชโนตลาดแลง
ห้านแม่นวล
อ่า
เป็ดสด
เอาเดี๋ยว แม่นวล
เลือดดิบ เลือดดิบแถมเด้อ
เป็ดละแปง
เออใส่เลือดแป้งนำ
อืม อ่า
แซ่บโลด ที่นี่
<laughs>
เอา
เท่าใด รวมหมดเท่าใด
พอดีสองแสนเนาะ เอาคือ อ่า
นะ
โอเค
ขอบใจขอบใจ
ได้เป็ดแล้วไปซื้อ
ได้เป็ดแล้วไปซื้อหยังบักถั่ว ร้านเขาก็ปิดหลายฝนตก
เขาคาแบบนี้จะเป็นมี
ที่ฮ้านแม่เฒ่าเพิ่น
บวบ
<laughs> มามาเรา
ใช่เอาไม่ถอดใจดี ไม่กี่หนทอนยังหรอวะ อ๋อแถม
หมดแล้วบ่จัก หมดแล้วใด
ไปจ่ายเงิน
กลางมาหุ่นมาหุ่น
เท่าใด
กรุงเทพโอ้
ฮะ
<laughs> ไปหอดกรุงเทพพวกเขาอะ
<laughs> เท่าใดเฮ้ย
สิบพัน มีว่าใบสิบ
อืม นี่ใบซาว
เราให้หลายแท้ ไปให้เราใบแสน
บ่โทนมาสิ
<laughs>
บ่ยอมเอาเลย อิหยังคือผักแล้ว
บ่โทนอ่ะก้อนก่อนก็ได้
นี่ขอบใจนี่เราทอดให้เลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยันเราสาวสิเจ้า
เราทอนให้แล้วเราทอนให้แล้ว
ใส่ไปใส่ใบ
ได้มากินแซ่บ
ห้าพัน
เฮ็ดมากินแซ่บแท้ตาเป็นหรือบ่ไอ้
หอมรวม
ฮะ
ผักกาดน้อยได้มีกินบ่
มีอยู่ซื้อมือนั่นแหละยังบริจาคพอแล้ว ซื้อหมักแตง
ซื้อมาถั่วบ่
โตสี่โต
แตงก็เจอบ่
ไป
นาว
บักนาวมีแล้วเด้
นาวมีหรือบ่
มันเผ็ดแน่
มองเจ็บที่
อ้า <laughs>
คนสูง
เปียก เปียกงามนี่บ่คือเปียกงามนอนเด้
หมูหัดตำ
อ่ะ จ่ายหน่อยเฮ้ย
เท่าใด
สิบห้าพัน
ซื้อแต่ใบใหญ่
อ่ะ
สี่สิบนะ
ซื้อบักแตง
สี่สิบห้าสิบ
ป้าได้หยังลอย เบิดได้บัดนี้
เนี่ยมักเล่นเฮายังบ่อยู่เฮือน
ยังอยู่บัดหนึ่ง
เออพอแล้ว
ซื้อบักเผ็ดดิบบ่
เออซื้อเผ็ดดิบซื้อหมักถั่วพอ
ไปไหนไปไหนเนาะ
ฮะ สิบพันฮะ หมักเผ็ดพร้อม ที่มาบ่สองอย่าง ถ่ายไว้หน่อยเฮ้ยบ่ลดนี่งานนี้แหละซื้อบ่ลดก็เทื่อ
<laughs>
งานนี้บ่เคยลดนี่เอ้า
บ่เคยหลุดแต่ซื้อทุกเทื่อ
อืม
ครบแล้ว
เอาละ
ไปครบแล้วก็ออกเมื่อบัดนี้ ฝนจะตก โอ้ยไปอม
ไปปิ้งกินนี่
เอาวีหนึ่ง
เท่าไรก็ไม่ใช่ยังเนี่ย
ตัวนี้นะ
เออ
อะไรเฮ้ยเอาตัวนั่นเหรอวะดีโพดที่ตัวนี้
ตัวนี้บ่แหละ
ฮะ บ่ดีโพดบ่
บ่
ที่บอสองวีกับตัวน่ะนำตัวนี้ยันปิ้งบ่เบิด
เออเอาซองก็ได้
เออ
ตัวพอดีปิ้งฮะเลือกเอาเนี่ย
เจ๊เจ๊แล้วที่เลือกให้
ปิ้งแมลงในรถนี่เออ
นี่วีงามใหญ่
ทางหน้า ฝนจะตกจ่อยๆจ่ายเงิน เท่าใด
เอาเจ้าบริสอนนั่นสิบ่
ฮะ
เจ้าบริสอน
เลิกแล้ว
อย่าบ่
ไม่ได้ออกให้งาน
เออ คือว่าเข้าหั่นนะ
บ่
มันเป็นอาจารย์คือเก่า
อ้าวเห็นว่าเลิกกับมาขายตั้งขาย
ไปเมื่อบัดนี้
จับไปจ้องให้ ครับเลย
ตอนนี้อัน เฮากับ ล้างสำเร็จแล้วก็
เอาสิเฮ็ดปิ้งกับเฮ็ด ต้ม
ปิ้งกับต้ม เลือดแปลงสามอย่าง
แป้ง
สามก้นได้กินค่ะ
ตัวนี้ครับปิ้งตัวนี้ ปิ้งหัวปิ้งก้นขา คอ แล้วสิมา แล้วปิ้งตัวนี้เฮ็ดเลือดแป้ง
ตัวนี้ต้ม บอก
ตัวนี้ต้มเลย
ต้มหลายแท้
ต้มลาย เอาสิเฮ็ดเครื่องอันนั้นก่อน
เอือบไว้
เดี๋ยวปิ้งก่อนตัวนี้ เฮ็ดง่ายๆเนาะ
ตำหูสิไข่ใบขี้หูดใส่กัน ใบขี้หูด
ก็จะไปจัก นี่ทงหมกเพชรเลยเอาให้นี่ เอ้ยดิ
ใหญ่อยู่บ่
แค่นั้นหนึ่งก็ได้
อ่ะ
นี่ อันนี้ กระเทียมบัดนี้
อืม ตำ
ตำเครื่องเอือบ เครื่องเอือบเป็ด ก็ง่ายๆเนาะบ่มีหยังหลาย อยากมักไว้ดนๆหนึ่งแซ่บ
เปล่าทุกคน
ตำมัน หลังจากเราตำเครื่องเทศมันแหลกแล้วเราก็ใส่แป้งนัวเนาะ
มา มาปรุง แป้งนัว
ประมาณครึ่งบ่วง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
คะนอก็ประมาณ
รสดี
ครึ่งบ่วง
น้ำตาล
ครึ่งบ่วง
ครึ่งบ่วง
ก็อีกหน่อยหนึ่ง
แล้วก็
ซอสหอย
ซอส ซอสหอย
นางรม
หอมในส่วนหอยเนาะ
ประมาณบ่วงหนึ่ง
แนวระบ่วงอะไรกันเนาะ
อืมคงน้อยเดียวหนึ่งเด้นี่ก็ประมาณบ่วงหนึ่ง
เกลือใส่บ่
เอาใส่เลยเลย
ใส่ข้างนอกเลยเนาะ
มันเค็มน้ำปลากับคะนอ
เสร็จ
มันแหลกแล้วครับกะเอาไปเลยเป็ดลงไป
อืมเอาเป็นลูกพะยวกใส่นี่เลย นี่เอาบวงหน่อยนี่ขลน
จองก็บ่เห็น
ใส่นี่ก็ได้ เออไปกันต่อ
แซ่บลูกสูตรนี้สูตรเลียมือเลียนิ้ว
เสร็จเลย
อ่าถือว่าแล้วเลยเนาะในการเอือบเป็ดไว้เราก็จะหมักไว้จนเราเฮ็ดต้มเฮ็ดหยังแล้วเราจึงเอาจึงมาปิ้งเนาะเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดอันเครื่องต้มบัดนี้เครื่องต้ม
กำลังปิ้งเป็ด ต้มอะสุกแล้วนี่ต้มค่ะจะมาปิ้งอื้อหือ
น่าจะอร่อย
ใครจะทาบีแล้วเอาบีมาดูสิทาหัวมัน
จะได้จะรับอะไร
หัวทาบีอำลำ
อ่าตอนนี้
หัวทาบี
มันเริ่มแห้งแล้วเราก็เริ่มทาบีใส่หัวมันเนาะอืมดัก อื้อหือน่าจะอร่อยเลย แซ่บๆเลย ให้คอยเปิดบ่จักเลย
ลงลุมบ่
อืมบ่ เคลียร์ๆทานก่อนไปบัดนี้
จะมันทาอะไรกันเที่ย
อืม ซูมซูมซูมอือหือ
เป็นทีนี้ขึ้นมาทา ขมมันหล่ำเอาแล้ว
นะอร่อยอร่อยอร่อย ปิ้งเป็ดเลือดแป้ง
อือหือ
นี่เนาะทุกคนก็คือประเภทเครื่องในมันที่เราต้มไว้เนาะ เครื่องในเราเราต้มไว้เราก็เอาขึ้นมาแล้วก็น้ำต้มที่เราต้มต้มซี้นนั่นแหละเราตักออกไว้ ประมาณสามจองเนาะเพื่อจะมาเฮ็ดเลือดแปลง เราก็สิมา
ซอยผัก
ซอยผักเลย เนื้อเน้นๆตอนเน้นๆ
เครื่องใน
ข้างในมีซี้นมีตับมีไต ผักลง
พริกกระดง
อืม เลือดกระลาย
พอดีจานหนึ่งสามคนเลยบ่ได้เห็นลาย
ฉีด เลือดกะ มันจะมาพองเนาะเลือด โอ้เลือดก็ประมาณ
จองหนึ่ง
จองหนึ่ง เอาสิใส่
ใส่น้ำเท่าใด
ให้น้ำสองจองพอ น้ำซุปเอา
เลือดจองหนึ่งแล้วน้ำสองจอง
สองจอง ใส่ไปเลยก็ได้เลย ใส่เลยก็ได้ไม่ยาก สามสามจองกับก้ามเลือดนะ ใส่จากจองกับก้ามเพราะว่ามัน
อันนี้เลือดเฮามันเหลือเฮาก็เลยใส่ไป
เลือดมันเลือหลาย อืม อืมลองชิมเทียงซะ
เออตั้ง
มันก็อร่อยเลยแล้วแบบนี้ ใส่ลงไป
อื
ใส่ลงไป
ม
ลงไป
อือหือแต่แซ่บไม่บ่เกินสามนาทีบ่ฮอดนาทีซ้ำบ่จักจักหน่อยก็กล้ามหมด
เชฟเชฟใหญ่เห็ดมันนั่นเลย
<laughs> เอ้าเสียบหน่อยเฮ็ดไปซะอืมมาเบิ่งปิ้งปิ้งตัวนี้ก็จนจะสิซาโคมาเลยมันสุกแล้วจักหน่อยก็สับไปกินเลยเลือดกล้ามแล้วก็สับไปเลยอื้อหือมาตอนนี้ก็สุกแล้วออกมาสับแฮมลองดู
พอดีเลยนะ สุกสดๆร้อนๆออกจากเตาถือว่าแซ่บสุด
ตัวนี้สิตำแจ่วกินกับต้มกับปิ้ง
มาเฮาสิมาสับเลยเนาะ
มาสับใส่จานว่าสีเป็นตาแซ่บเลยเนาะเหลืองออกมา
ว่าแต่ว่าไผเฮ็ดเชฟเปอร์
ระดับสิบ
ตอนใหญ่แล้วเนาะ
อืมจังแซ่บ
จะฮู้ตี้ไผเชฟเปอร์
เซฟเปอร์นี่ย่านเมียบ่
บ่ย้านเด้
ฮะ
ย้านหยังเนี่ย
พอใหม่ดู
ย้านหยัง
ฮะ <laughs> ก้นอย่าซับน้อยเลยพอแล้วตอนนี้ค่ะอืมมาโซดูสับแล้วแหละ
อืมฮะแทนแทนแทน
อ่าเป็นตาแซ่บ
น่าจะอร่อย
มา
ครบสุดครบสุด
แล้วแล้ว
มาสิประเดิมคำแรกก่อน
ชิมดู
อืมอื้อหือ
น้ำลายแตก จะกินตัวใดก่อนวะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่าวมอนเด้อกินนำกันเด้ออื้อหือ
บักเผ็ดรอ มื้อนี้เชดวงจ่าย
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ
อืม คักคักคัก
สดได้ไหม สดโซ่ได้ไหม
อืม
อือหือคำที่สอง ลูกโดด เอาแตงเข้าไป
นาวรุ่นไหน
อืม
ไม่เอาปืนนา ประเดิมคำไป อื้อหือ
ซื้อกินกับบ่แซ่บต้องเฮ็ดกินเองเนาะ
อืมใช่ปะ
อื
อื้อหือ
ม แซ่บ สดเนี่ยก็นำมาชิมลองดู
ต้มเป็ดสมุนไพร อืม
อืมหือ
สุดยอดสุดยอดฝีมือใครวะเห็นหน้าเด้อ
มาชิม
อืม
สีมือ อื้อหือ แบบ
นาวน้ำไว้ไป
เงากลับนาเนาะ
เสียงรถไป
ผ่าน แบบ ปิ้ง หมูเป็ดทาบี
ว่าสิลดน้ำหนักเนาะทุกคน
ผมอำลำ
<laughs> ลดบ่ได้แล้ว
มื้ออื่นจึงลด หัวทาบี
ตอนนี้เราแบบยังงันยังตั้งกล้องครับ แบบว่าเราดังมาแล้วจ้างคนเลยมาถ่ายเรา จ้างคนมาถ่ายเรากินเลย
ผู้ไทยกล้องกับผู้กับผู้เขาตัดเขาแต่คลิปของเขาผู้เดียวเฮ็ดได้เนาะ
อืม อยู่ไทยมันมีโรงเรียนโรงเรียนสอนด้านนี้เด้ บัดเขาสิจบแล้วเขาก็ลงมาฝึกงาน
ก็ยังอ่อนอยู่
เห็นบ่เขามีแบบช่องไทยมีเด็กฝึกงานหยังไงเด้
แม่น
ฝึกงานแต่ว่าได้เงินเดือน อยู่นำเราก็ได้เงินเดือน
เงินเดือนน่าจะให้เงินเดือนสูงเนาะประมาณ รายได้เขาได้หลายเด้เรื่องซองนั้นมันดัง
อืม อืม มื้อหนึ่งมีเท่าใดคลิป
เออช่องไผวะช่องไปหันห้างบ่ แต่มันให้เงินเดือนเท่าไหร่วะ เดือนหนึงสมมุติว่าเขาได้เท่าไหร่ว่าได้สองมันสองแสนบ่สองแสนสองแสนปลาย ผู้ผู้ไทยก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดเจ็ดหมื่นแปดหมื่นต่อเดือนหนึ่ง
มาแล้วล่ะ เขาจ้างไปถ่ายเป็นหยังเด้
อืม ช่องเขาดังนะเขารู้เอาคลิปลงก็ได้อะ
เอาเนาะทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือบ่เบิดแล้วเนาะเลือดแป้งก็เบิด ยังแต่ปิ้งหน่อยหนึ่งกับต้มเอาไว้ซ้ำ เอาไว้ซ้ำเช้า อ่ะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะทุกคน ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าหั่นแหละเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นกินแต่ละเทื่อก็ถ่ายลง ก็ฝากในเด้อทุกคน เรียนเฮ็ดคลิปใหม่ ช่องเป้อเซโนเนาะ หรือว่าเชฟเปอร์นี่แหละเนาะเฮ็ดเองเฮ็ดลงมืออาหารแต่ละเมนู ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตาม ช่องของเปอร์เซโนนี่เด้อทุกคนเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สบายดี